สวัสดีครับท่านผู้เกียรติครับพบกับฟิลิปและก็ลิซ่าอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ ขึ้นมาก็ตื่นตาตื่นใจนะฮะ โอ้โห อ๋อทำให้หัวใจวายเลยฮะโอ้โหมานี่ลงมานี่ มานี่มานี่มาซับน้ำลายหน่อยมา มองลิซ่าน้ำลายย้อยเลยนะฮะ นี่คือคุณลิซ่านะครับขวัญใจของ เอส ที วี โอ นะฮะทุกม้วนนะครับมีแต่คนดูคุณลิซ่านะฮะไม่มีใครดูฟิลิปเลยนะฮะ ลิซ่า เอกลักษณ์นะครับก็เป็นแบบนี้ประจำเลยนะฮะลิซ่ายืนตรงนี้หน่อยตรงกลางพอดีเลยนะครับ นี่คือฟิลิปวาไรตี้แมจิกนะครับม้วนสองนะครับซึ่งผลิตขึ้นมาม้วนที่แล้วนะครับได้พบกับแขกรับเชิญจากต่างประเทศแล้วก็อาจารย์คนแรกของฟิลิปก็ได้ดูไปแล้วและม้วนนี้นะครับเรายังมีการแสดงหลายรูปแบบตื่นตาตื่นใจนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ใน วันนี้คิงรังสิตที่นี่นะครับแล้วก็ทางบ้านนะครับจะได้ดูนะครับอรรถรสแปลกๆใหม่ๆที่ เอส ที ที วี โอ นะฮะ ใส่ตลับเทปนั่งดูที่บ้านได้เลยนะครับคุณลิซ่าครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญอะไรบ้างครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีการแสดงอีกมากมายนะคะ นอกจากฟิลิปลิซ่าแล้วก็ยังมีดารารับเชิญนะคะ คนนี้นะคะต้องอยากดูแน่เลย เพราะว่าเป็นนักเล่นกล
เขาชื่อว่าอะไรครับ
เขาชื่อว่าอยากดูแล้วใช่ไหม
ครับบอกใบ้สักนิดครับคนคนนี้เป็นประธานมายากลของประเทศไทยนะครับเป็นประธานด้วยเป็นบุคคลสำคัญด้วยนะครับและวันนี้ท่านก็ได้ให้เกียรติมาแสดงมายากลที่นี่นะครับเดี๋ยวรอให้ท่านเตรียมอุปกรณ์สักนิดหนึ่งนะฮะจะได้พบกับเขาเขาชื่อว่า
อัศวิน
อัศวินนะครับเดี๋ยวจะได้เจอกับเขานะฮะเป็นหนุ่มรูปหล่อนักเล่นกลที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยมากนะครับรับรองว่าลีลาการเล่นอาหารที่เขากินนี้ไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวบ้านอย่างเรากินข้าวแต่เขาจะกินมีดมีดกินมีดเป็นอาหารนะครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูนะครับว่าและตอนนี้พร้อมหรือยังครับนะฮะเราจะได้พบกับทีมงานของอัศวินโชว์ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานางฟ้ามายากลนะคะ
ครับก็วันนี้นาลิบก็มาดูนะครับนางฟ้ามายากลโชว์นะครับว้าวเมื่อกี้ก็ให้ดูเบื้องหลังนะครับการเตรียมของอะไร